สาวๆมีวิธีทดสอบความซื่อสัตย์อย่างไรบ้างที่ได้ผลลัพธ์ดีเยี่ยมลูซี่เธอใช้วิธีซ่อนตัวอยู่ในห้องลับและแสร้งทำเป็นจากไปไม่บอกกล่าวจัดฉากอยากรู้ว่าแฟนของเธอจะกลับมาแบบไหนจะตกใจหรือเปล่าถ้าไม่เจอเธอตั้งหน้าตั้งตารอดูปฏิกิริยาของแฟนตัวเองว่าจะเป็นอย่างไรใครจะไปคิดว่ามาร์คดูวิดีโออำลาเสร็จแล้วเปิดตู้เสื้อผ้าทันทีเพื่อดูว่าของของลูซี่ยังอยู่ที่นั่นหรือไม่เมื่อเขาพบว่าเธอไม่อยู่ที่นั่นเขาก็รีบโทรหาเธอเมื่อมองดูท่าทางกังวลของแฟนหนุ่มลูซี่ก็ยิ้มอย่างมีความสุขมาร์คยังคงเป็นห่วงเธออยู่ลูซี่ตระหนักว่ามันมากเกินไปเล็กน้อยแต่ในขณะที่ลูซี่กำลังจะเปิดห้องลับของเธอเพื่อตามหาแฟนหนุ่มของเธอเพื่อขอโทษกุญแจดอกเดียวที่หายไปมันเปิดออกมาปรากฏว่าก่อนที่ลูซี่จะเข้าบ้านบังเอิญลืมกุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วรีบเข้าไปข้างในเมื่อหยิบกระเป๋าลูซี่ทำหล่นโดยไม่ตั้งใจมันร้ายแรงลูซี่โทรหาแฟนของเธอทันทีแต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณจึงโทรออกไม่ได้เธอทำได้เพียงกระแทกกระจกอย่างแรงเท่านั้นเขาอยากให้มาร์คมาเจอเขาแต่นี่คือกระจกกันเสียงระดับไฮเอนด์แม้ว่าเขาจะใช้เก้าอี้ตีก็ไม่มีเสียงเลยไม่มีทางเพราะมาร์คไม่รู้เรื่องการมีอยู่ของห้องลับก่อนหน้านั้นเจ้าของบ้านมาตรวจห้องโดยเฉพาะได้พาลูซี่ไปเยี่ยมชมห้องลับที่สร้างขึ้นในห้องนั้นเขายังบอกอีกว่าเวลามองแฟนเขาต้องระวังด้วยในที่ที่เธอมองไม่เห็นเขาจะกลายเป็นภาพลักษณ์ที่แตกต่างออกไปคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ความรักไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบเท่านั้นที่ล้มเหลวรอหนึ่งเดือนหลังจากที่เจ้าของบ้านมาถึงลูซี่ต้องตายที่นี่แน่ๆบ้านรั่วแล้วฝนตกมาร์คตื่นตระหนกและขอความช่วยเหลือจากตำรวจแต่นั่นเป็นเพราะว่ามีเทปวิดีโอได้แสดงหลักฐานอันสมบูรณ์แล้วนี่ไม่ใช่การสูญเสียเขาจะช่วยมาร์คหาใครสักคนได้อย่างไรลูซี่เริ่มเจาะเข้าไปในกำแพงเตรียมใช้ช้อนขุดหาทางออกโชคดีที่ห้องลับนี้ไม่คิดว่าจะมีสินค้ากระป๋องเปิดออกมาลองสักชิ้นอาหารกระป๋องหมดอายุแล้วเธอรีบหาน้ำมาบ้วนปากแต่สิ่งที่ออกมาจากท่อคือน้ำสกปรกทั้งหมดสิ่งเดียวที่เขาทำได้คืออดทนและดื่มมันให้หมดไม่รู้ว่าควรบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหรือเปล่าจะสะอาดขึ้นหรือสกปรกมากขึ้นลูซี่อาศัยอาหารกระป๋องเพื่อความอยู่รอดได้ สองถึงสาม วันเพียงเพื่อจะหาเวลาส่งสัญญาณให้แฟนฉันการเลิกราของมาร์คทำให้เขาจิตตกทุกวันเขาแค่ดูวิดีโอการเลิกราขอให้โชคดีมาร์คคิดว่าแฟนของเขาจากไปแล้วจริงๆที่บามาร์คดื่มจนเมาแต่ก็ยังไม่รู้ตัวรูปลักษณ์ของเขาร้องให้ดึงดูดความสนใจของพนักงานเสิร์ฟเธอชื่นชมป้ายอารมณ์เมื่อเห็นจอมพลกลับมาจึงล้มลงที่ประตูเธอจึงออกไปช่วยทันทีและกุญแจรถของมาร์คก็หลุดออกมาในภาพเป็นวงกลมสี่ วงเป็นภาพโปรดของเบลล่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาต้องพามาร์คกลับบ้านเขาทำได้แค่เห็นด้วยเท่านั้นมาร์คพาเพื่อนกลับบ้านเป็นครั้งแรกแต่ไม่รู้ว่าแฟนเก่าของเขาซ่อนตัวอยู่ในห้องเธอได้เห็นทุกสิ่งที่ทั้งสองทำลูซี่เสียใจที่ใช้การหายตัวไปของเธอเพื่อทดสอบแฟนของเธอไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ถูกล็อกอยู่ในห้องลับผ่านไปหนึ่งคืนแล้วรอจนกว่าลูซี่จะตื่นค้นพบเบลล่าโดยใช้แปรงสีฟันของเธอทุกอย่างของเธอถูกเบลล่าเข้ายึดครองลูซี่ทุบกระจกด้วยความโกรธสาบานลงถังน้ำทันทีแต่เมื่อฉันกลับมาพบว่าเบลล่าดูเหมือนจะได้ยินเสียงของเธอได้ไฟแห่งความหวังก็ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งคอยขอความช่วยเหลือในถังเก็บน้ำอยู่ตลอดเวลาแต่เบลล่าคิดว่าเธอกำลังประสาทหลอนแปรงฟันต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอุณหภูมิของน้ำจะเพิ่มขึ้นทันทีเมื่ออาบน้ำเบลล่าร้องไห้หนักเพราะถูกไฟคลอกเมื่ออาบน้ำนิ่งจะเกิดระลอกคลื่นและทุกคนเป็นผู้หญิงเพื่อดึงดูดเบลล่าลูซี่จึงก่อเรื่องนี้ขึ้นมาระหว่างนั้นเบลล่าหยิบกุญแจห้องลับที่หายไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ลูซี่ตื่นเต้นมาก อยากจะกระโดดออกมาบอกวิธีใช้กุญแจให้เธอฟัง แต่เบลล่าคิดว่ากุญแจสวยมาก เธอคิดว่ามันเป็นสร้อยคอ เธอแขวนมันไว้รอบคอของเธอ อย่าทำอย่างนั้นนี่ไม่ใช่สร้อยคอของเบลล่า แต่พระเจ้าไม่ทอดทิ้งใคร ขณะที่เบลล่ากำลังเดินอยู่ เธอโยนอาหารที่เหลือลงทะเลสาบคลื่นบนผิวน้ำทำให้เธอนึกถึงสิ่งแปลกๆในห้องน้ำ ให้รีบไปเทน้ำลงในถังทันที ลูซี่ในห้องลับเห็นสิ่งเหล่านี้ ถือไม้เท้าพร้อมที่จะตอบสนอง เบลล่าพูดขึ้นมา ผิวน้ำเริ่มมีคลื่น บอกให้หยุด ริ้วคลื่นก็หายไปเช่นกัน เบลล่าสับสนไปหมด เธอไม่เชื่อว่าโลกนี้มีผี เบลล่าอยากกลับไปดูสถานการณ์ จากนั้นเธอก็ถามคำถามอีกสองข้อ เธอพบว่ามีคนอยู่หลังกระจก และคนนั้นคือลูซี่ แต่ประตูห้องลับไม่สามารถสื่อสารผ่านคลื่นได้ แต่เบลล่าเป็นคนฉลาด เห็นสุนัขเห่าหน้ากระจกตลอดเวลา เดาว่าเป็นประตูสู่ห้องลับ แล้วเอามาถูหน้ากระจกสักพัก ลูซี่เห็นเบลล่ามองผิดที่อย่างเร่งรีบเกินไป เธออยากบอกเบลล่ามาก ตู้ถัดไปคือกุญแจสำคัญ ดูเหมือนเบลล่าจะได้ยินคำพูดของลูซี่ มองไปที่ชั้นวางหนังสือข้างๆเขาทันทีที่บิดกุญแจ เบลล่าดึงกุญแจออกมาอีกครั้ง ลูซี่ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่ความโลภของมนุษย์ก็เหมือนกัน เบลล่าปิดฝาห้องลับแล้วระบายน้ำออกจากอ่างล้างจานต่อไป ขอโทษด้วยลูซี่ไม่รู้ว่าทำไมเบลล่าไม่ช่วยชีวิตผู้คน ในใจเบลล่าแฟนหนุ่มสุดหล่อของเธอรวย และมีวิลล่าสุดหรู ต้องขอบคุณการหายตัวไปของลูซี่ที่ถึงคราวของเขา ถ้าเราปล่อยลูซี่ทุกอย่างก็จะยุติลง ไม่ทำอะไรเลยดีกว่าทำไปครึ่งหนึ่ง แซงทำเป็นไม่รู้ความมีอยู่นี้ ลูซี่ถูกขังอยู่ในห้องลับนานครึ่งเดือน แต่เขาสามารถเห็นคนรักของเขาและคนอื่น ด้วยกันเท่านั้น ใจของเบลล่าก็รู้ เขาอยากจะกอดคนรักของฉันไว้แน่น ลูซี่ในห้องลับจะต้องหายตัวไปโดยสิ้นเชิง เธอจึงเปลี่ยนผังภายในบ้านเปลี่ยนชั้นวางหนังสือเป็นตู้เสื้อผ้า ปิดรูกุญแจ ทำให้ความลับยากต่อการตรวจจับมากขึ้น หลังจากทำความสะอาดเสร็จเขาก็ยังเตรียมตัวอวดความแข็งแกร่งต่อหน้าลูซี่ แต่ถังมีน้ำเต็ม แต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ เบลล่าเริ่มรู้สึกกลัวอยู่ข้างใน เธอไม่รู้ว่าการกระทำดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ เมื่อมากกลับบ้าน โทษเบลล่าที่แตะต้องสิ่งของของเธอ เบลล่ารู้สึกว่าเขายังคิดถึงผู้หญิงอีกคนอยู่ เริ่มสงสัย ไม่ว่าเขาจะมาทดแทนหรือไม่ก็ตาม จนถึงวันที่สองนักสืบมาถึงและมอบซองจดหมายให้เบลล่า ข้างในเป็นรูปถ่ายของมาร์คและผู้หญิงคนอื่นๆ ทั้งหมดปรากฏว่ามาร์คสุดหล่อเป็นเด็กเหี้ยจริงๆ เบลล่าเป็นเพียงเป้าหมายหนึ่งในหลายๆ คน และเธออยู่กับลูซี่ในห้องลับ ต่างก็ทุกข์ทรมานจากความรักครั้งนี้ เบลล่าตัดสินใจช่วยลูซี่จากที่นั่น เธอใช้กุญแจเปิดประตูห้องลับ ทันทีที่เธอเข้าไปกลิ่นเปรี้ยวก็ลอยขึ้นมาที่ใบหน้าของเธอ พื้นเต็มไปด้วยกล่องอาหารที่เหลือ และลูซี่นอนอยู่บนเตียงแทบไม่มีชีวิต เบลล่าก้มลงและอยากรู้ว่าลูซี่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ จริงๆ แล้วมีเรื่องราวอีกเวอร์ชันหนึ่ง นั่นคือแฟนที่รู้ว่าลูซี่ซ่อนตัวอยู่ หลังกระจกเป็นเวลานาน ขณะที่เขายืนอยู่ข้างแท้งน้ำ ค้นพบคลื่นบนผิวน้ำ เพียงเพื่อแก้แค้นคนรักของเขาที่จู่ๆก็หายตัวไป แค่เลือกที่จะเพิกเฉยต่อมัน เมื่อเบลล่าดึงมาร์กไปที่อ่างอาบน้ำเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เขาไวต่อเสียงดังกล่าว แต่ไม่ได้ยินอะไรเลย มองตามมาร์กด้วยตอนที่กลับมาส่องกระจก เหมือนมองผ่านกระจก มองเข้าไปข้างใน แน่นอนว่านี่เป็นเพียงจินตนาการตามรายละเอียด และไม่มีหลักฐาน ทุกสิ่งที่ลูซี่เคยผ่านมา เสียหายทั้งกายและใจ หลังจากที่เธอออกไปจากที่นั่นแล้ว ไม่ได้สงบศึกกับมาร์กแต่ไปทะเล เธอไม่เชื่อใจใครอีกต่อไป ทุกคนมีจะมีด้านมืดเสมอ แต่ในขณะเดียวกันแต่ละคนก็มีจิตใจดี การเป็นมนุษย์หรือผีสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง